ครับ สวัสดีครับ กับนายอ่อนถ้วยอีกแล้วครับ พี่น้องปองไปครับผม มาขอยตำมาม่าสุกี้ครับตำมาม่าดิบได้พี่น้อง เอาเบิ้งครับ มาสิเป็นสูตรได้นะ ใส่กระเทียมไปครับพี่น้องกระเทียมสองหัวครับ โขครับใส่พริกแห้งแล้วก็ใส่พริกสดครับ เพื่อความกลมกล่อม อยู่ครัวกันครับมื้อนี้ เอาไปเผ็ดจัดๆเลยพี่น้อง ใส่เห็ดเข็มทองพร้อมครับนี่เห็ดเข็มทองครับพี่น้อง มีมาถ่ายป่ะนี่ เราแรก ใส่ลงไปครับปลาแดกเนี่ย โอ้ เห็ดมันกินได้เลยเว้นว่าเห็ดกินได้พี่น้อง เห็ดกินได้นะครับเออ โอ้หอมปลาแดก ปลาแดกนัวๆลงลง
แม่คือว่าหารีดผ้าไว้ล่ะ
นี่ ใส่น้ำตาลนิดนึงครับ นี่ ใส่มะนาวก่อนพี่น้อง ใส่มะนาว บีบน้ำมะนาวไปครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ยแต่มาม่าดิบเด้ พี่น้อง แต่มาม่าดิบครับแต่มาม่าดิบ คนมาให้กันกินได้บ่คนมา กินได้ครับ ไปกินไว้ในทั่วเวทครับพี่น้อง
ยางมาเหยียบอีกแล้ว
อืม อืม เวลาครับ มาม่าไวๆครับ นี่ ดิบเลย เอาดิบเลยนะ ตำมาม่าดิบครับ น หอมหอมสดรับประทานครับพี่น้อง นี่ สองห่อครับ นี่ ซอยหอมครับ โอ้อัน ผักขึ้นสายครับนี่ นี่ไปแน่ พิสูจน์แซ่บๆเลยครับนี่ ไป น้ำแซ่บ นี่ครับเห็ดเข็มทอง พี่น้อง ใส่ไปเลยครับ คนออกได้บัดนี้ คนออกครับ นี่ เห็ดครับมานี่ แซ่บ แน่นอนครับเมนูนี่ ของเลย สอบ นี่นะครับเขาตำมาม่าครับผม เห็นบ่พี่น้องนี่ตำมาม่าครับ
แม่ชอบกินพิซซ่า
อืม
แต่หนูก็กินไม่ได้
อืม
อยาก
อืม
ต้องตูมันขมอ่ะ
ต้องสูตรมันผม สูตรอะไรสูตรปลาทูเหรอ
เนาะ อืม
อืม
มันขม ขมไปปี
สูตรปลาทูผมดีจริง
อะไรเอามาใส่อะไร
มันจะกินดีจ้ะ
วะ รอบดึกมันก็
เสียง อะไร
ที่เราข้าววางไว้ก็เกิดก็จริง
หนูจะ หนูจะกินเองเหรอ กวนมันก้างเหรอเห็นมันมีก้าง มีขี้มันเห็นไหม
นี่ครับ
อี
กินครับ
กินขี้งู
แม่
อร่อยนะ
แม่ไม่เอา
มักเลียนฟ้า
แม่ไม่ชอบกินขี้มัน โอ้ยไม่กิน
ไม่ใช่ขี้นี่ขี้ตรงนี้นี่เนื้อมันเนื้อมัน
ไม่กินหนูไม่เชื่อ
อ๋อจะทำยังไงล่ะถึงจะเชื่อ
หนูอยากกินคนนี้อยากกินคนนี้อยากกินคนนี้
พริกทอดเม็ด
เพราะว่าปลาทูเป็นตัวเดียวยังกินคนนี้ เอาแม่เอาตัวใหม่ให้แล้ว นี่ไงขาวๆนี่เนื้อนี่ไง
ไม่เอาไม่ ไม่เอาแล้ว
อืม อืมกินขี้อืมอืมกินคนนี้
ไม่ชอบกินขี้
ไม่ไม่ได้ให้กิน
อืม
อยากกินตัวนี้
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ก็ตัวนี้ นะคะหนูไปตัวนู้นไปเลย
เสือกค่ะ
อืม
แบบค่ะ
เอากินคนคนนี้เอา คนตัว
อืม
อยาก
สุดสะ
เธออยากกินเธอผิด
ใช่ แม่ก็ง่วงเลยตอนนี้นะ
อืมไม่กินเนี่ย
หมวกก็เป็น
ดึกแล้วน้องข้าวเดี๋ยวมัน มาปวดท้อง
อืม เอา
อืม
ว้าวแล้ว
ดูพ่อปิดบ้านทำไม
ใช่ปะ ใช่ดึกแล้ว
พ่อ เป็นลาบรสสิกินมันสิกินแบบเดียว
อืม ขอกินด้วยแม่
กินแล้วลูก
กินนะ แม่ไง
ง่วงอะไร
อืมจะให้หนูกินขี้แม่บอก
อืม เอาละ พี่ไอเพชร
เธออยากกินเธอเผ็ด
ใช่
พี่จะกินทำไมกินปลาทู
อืมตั้งไห้มันตาย เกียต้องกินปลาทูเหมือนออร์แกน
แม่ ทำไมนะ ผมว่า
อะไรวะ
หนูว่าเสียงอะไร
<laughs> หนูตกใจหมดแล้ว
ไม่คางคกมันร้องเมื่อกี้
ผมร้องมากเลยผมว่าตอน
เอาวางไว้ตรงนี้
หนูว่าเสียง
เหรอ นึกว่าเสียงฟ้าร้อง
ไอจะกินคนเดียวพ่อไปพักเลย
บ้า
นึกว่าเสียงฟ้าร้อง
จะพูดเป็นไง
บ่ไหว ดักน้ำครับพี่น้อง
เพชร
เผ็ด
คนโตตด
นอกแอร์แซ่บ เอา พ่อเหยียบไอ้นั่น
อย่าไม้
ก้อนหิน
คนเห็นบ้านอะไรเราเล่นเห็นไป
มันก็ลื่นแบบนี้นี่นี่มันลื่นแบบนี้
เอาไปหัว
โง่ตด
เอาไปก่อนโอ้ยแม่จะ
แท้ได้เนียนมากเลยค่ะ
แม่จะสมัครข้าวแล้วนี่
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเหรอ <laughs> ทำไมต้องทำตายงั้นด้วย
ครับ ครับว่า
<laughs> มันก็จิ้มคำหนึ่งก็เจ็บท้องเลยมันเป็ด
แม่
ไม่ท้องบ่ดี
อืม
แต่ว่าไอ้กินแล้วก็ปวดเหี่ยว
<laughs>
ไอ้หรอก
กินน้ำเยอะ
แต่มันก็ปวดเยี่ยว
อืม ไม่ชอบทำอะไรบนโล่งโค้งเคง
ถ้าเราปวดเยี่ยวตอนนี้อ่ะหนูก็เยี่ยว
แม่เลือดของมือได้ป่ะ
เนี่ย
ข้อมือเจ้าของ
เก่งนะ
เก่งแล้วสอมรถเจ้าของ
คุณพ่อ
โอ้ทำไมกินเก่งจังอ่ะกลืนเร็วกลืนเร็วกลืนเร็ว
อ่า
หิวข้าวเหรอ
ก็
หิวตั้งนานแล้วเนาะ
เรา
ให้กินเบิดหาดิเก่งเว้ย
เผ็ดมั้ง
อืมสวงวะได้
หิวมาก
มา
ยังไม่ได้กินข้าว
อืม
ไม่กินบาร์บี้
โอ้ย
อืมขอย้อนหน่อยสิ
แต่ด้วยเพื่อโอ้ยเก่งครับ
หายไป
ข้าวเร็ว
ต่ำแซ่บครับมื้อนี้ เพราะว่ามันเป็นแปลกๆครับไม่มีไผต่ำนะครับทุกที อืม อืม
บ่เผ็ดเลยบ่เผ็ด บ่เผ็ดบ่เผ็ด
มีข้าวไหม
อืม
มีไหมล่ะ เมื่อกี้หนูกินแล้ว
เลย
อืม
พ่อแต่ว่ะ
ไม่เคยได้ยิน
เออ
มันก็สื่อ
โอ้แม่
เนี่ยโอ้โห
เอาแม่ พอแต่ต้องเปิดไฟ
โอ้แม่นะพ่อแต่แหละ
ฮะ
พ่อแต่
มันเสียง
มัน
มันติดคอ
กินน้ำลูกกินน้ำ
ก็ ก็มันติดคอ
กินน้ำ
ไม่มีน้ำ
เอาหมดแล้วเหรอ
แม่นแบบ
ไม่เห็นของพ่อเลย ไม่ไปให้
ดูดิแกะ อายเป็นแบบแบบ เร็วเร็วมันติดคอ พอเร็ว
โอ้ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ
ยังไม่อิ่ม
วินครับ ไปไปไปเฮ้ยน้องแอนไป
ยัง ยัง ยังบ่เศร้ากินอีก
แซ่บแซ่บ
ยังยังไม่ยังไม่ได้เลือกกินเลย
ลองใช้เบิ้งครับกึ่ม
แม่หนูอยากกินอีก
ใส่ทีเดียวทั้งหมด
อ๋อยังไม่อิ่มเหรอ
อืมใส่ทีเดียวทั้งหมด
เจ็ด
แล้วหนูก็
ฮะ
เจ็ด
หิว
สิบเจ็ด
เอ้ยกดยิงลูก
เจ็ด
ทั้งหมด
อืม
แล้วก็หิว
โอ้กับอันแรกที่มันตัดนี่ก็มันก็ พ่อแล้วล่ะ
ลูก จ๋า
อย่าลืม เฮ็ดกินเบิ่งครับ เมนูที่สุดยอด ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกหลายผู้ใดบ่มักเผ็ดต้องใส่พริกหลายครับผม ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นาย ออน ทัวร์ครับผม พบกันใหม่ครับที่หน้าผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
หวานหนึ่ง